สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ กับข้าววันนี้ครับส้ามะเขือแจ้ ใครอยากมาเมินละ วันนี้ขอกำเทศได้จะจ้อนสุเน็ตๆสักกำก่อน อันนี้กับจิ้นต้ม จิ้นที่ย่างวันนั้นครับ กำลังต้มอยู่ จิ้นต้ม ใส่น้ำใส่ปลาร้า เดี๋ยวรอให้นี่สุกนี่ก็จะยำต่อไป ตอนนี้ผมก็ได้เอา พริก พริกกับกระเทียมลงมาแล้วครับเนาะ นี่ก็ยังบ่เปื่อยที่ไหนเลย รอมันสักกำมันนะให้มันเปื่อยก่อนอันกลิ่นมันได้ติดเคี้ยว
มันสิบ่แลบ่เนี่ย
อันนี้ มะเขือแจ้ แล้วก็จะเอาไปยำน้ำบีบเอาหืนมันออก เกือบลืมใส่จะไคร้ครับ ใส่จะไคร้ไปแค่น้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เอา มะเขือแจ้มาล้างน้ำกันนะครับเนาะ เอาน้ำหืนมันออก ขยับขยับ มาแล้วครับ ล้างแล้วก็จะได้มาเป็นแบบเนี้ย คือเราจะเอาหืนมันออกนะครับ แค่อยากเหมือนห่อส้ามะเขือแจ้ อดกำเลยจะได้หวดออกมา ตอนนี้น้ำพริกกะเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นะ หอมขึ้นเลยอะ ครับผมขั้นตอนจากนี้ ดูว่าจิ้นมันเปื่อยหรือยัง ผมว่ามันก็น่าจะเปื่อยแล้วนะ ต้องสลับน้ำเอาก้างมันออกนะ ก้างปลาห้า เดี๋ยวผมจะลองซอยมาก่อนเนาะ อืมถ้าจะเปื่อยนั่นหรอเนาะ
อืม
โอเคแล้วนะ เดี๋ยวซอยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลงโคกต่ำเพื่อที่จะให้จิ้นมันปุกกันหน่อย
คืออะไรปุ
อ้าว
หึ
คือเนื้อมันจะฟูไง ขั้นตอนเยอะ <laughs> โอ้จิ้นหอมเปื่อยเหมาะเท่าไหร่จ้า จิ้นเปื่อยเหมาะเนอะ นี่เวลาเราต่ำไปที่มันจะปุ๊ไปนี่มันที่ซอยถนนเนี่ย
เอาไว้นะจะกิน
อ้าวจากนั้นเขาก็ ตำให้มันเข้ากับพริกในโคกนะครับเนาะ แล้วก็ ท่านประธานของงาน
มะเขือฮึน
มะเขือแจ้ อืม อืม เออพออันนี้แล้วปั๊บก็ เรียบร้อยอันนี้แหละคือ ส้ามะเขือแจ้
ไอ้ปรุงใส่หยังพ่อง
ไอ้จิ้นเขาต่ำน้อยเดียวบ่ได้แล้วบ่ทอนี่จิ้นมันเปื่อยดีอะเหมาะเลยนะ
ใส่ชูรสยัง
ยัง นี่ขนาดมันได้ใส่ชูรสที่ไหนบ่ฮู้เลยมาก่อน ยอดเลยนะ มันจะมีน้ำล้างโคกอยู่นะ แล้วก็ผงวิเศษ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แล้วก็น้ำล้างโคก น้ำต้มตะกี้ครับผมล้างโคกเรียบร้อย แน่
น้อยไปว่ะ
ถ้ามันมากไปเขาก็เอาน้ำในนี่เติมเข้าไป ระวังก้างนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวกาซอยอันหอมป้อมเปอร์ใส่แหมน้อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงไปซื้ออยู่มันบ่มีอ่ะในตู้เย็นหมด สำหรับคลิปนี้ก็ตัวเอเนาะครับส้ามะเขือแจ้ ไผอยากกินไผมากไผไม่กะอยู่ใกล้ๆกับมากินด้วยกันเด้อ
พอหน้าตาดอก
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มขอพอครับก่อน เพื่อเขาจะน้ำลายย่อยอย่างนั้นเดียวนั่นเนี่ย ติดมะเขือหน่อยกะไอ้ นะ อืม
มันเฮินว่ะ แซ่บบ่
ขนาด
มันเฮินบ่
พอดีพอดี กะล้มกะลอม
อืม
สำหรับคลิปนี้กะเต้าเอเดอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ